สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องนะคะมื้อนี้จะพามาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพอสอนะคะ พี่น้อง ผู้ใดเป็น FC พอสอกับมาเบิงโค้งสุดท้ายนี่เด้อค่ะ เพิ่นจะให้ตัวใดเป็นตัวใดนะคะ เพิ่นจะเน้นตัวใดนะคะ มาไปตามกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพอ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดี
อ้าวมีไม้อยู่แต่ว่าใส่บ่ทันเป็นเทิงบ่ทันชาร์จแบตเมื่อวานนี้
อืม
อืมก็ขอโทษขออภัยเด้อเสียงสิเบาสักจักหน่อยพี่น้องเอ้ยอืมกะ เป็นจั่งใดค่ะให้เลขไว้แต่ต้นงวดแล้ว
ก็ได้มาฝันนี่ล่ะโค้งสุดท้ายนี่ล่ะอีกเที่ยหนึ่ง
อืม ค่ะ
ครับฝันเห็นไอ้บิ๊กป้อมนะมาหาบิ๊กป้อม
อ๋อ
บิ๊กป้อมที่ที่ไหนก่อนที่สวิตสวิตแม่นบ่
บิ๊กป้อม
เออ
อืม
อายุเราก็เจ็ดสิบเก้าปี
อืม
พอมาหา
ค่ะ
คุณบัวอันนั้นกันเด้อแต่ว่าเพียงแค่เล่าจังมาหา
คือจั่งไปฝันเห็นว่าติพ่อ
อืม
เด็กคิดเด็กนั่นนำบ่
บ่บ่บ่ได้คิดเรื่องหยังเลย
เออ
ได้เบิ่งแต่
เพิ่นสิมาให้โชค
ได้เบิ่งแต่ข่าวในโทรทัศน์นั่นล่ะ
อืม
อ่าฉะนั้นตัวฝันนั้นบัดนี้ก็มาฝันเห็นยายนี่อีก เราเอาบักตูนมาให้หน่วยหนึ่งบักฟักนี่ล่ะฟักใหญ่
อืมค่ะ ค่ะ
เอามาให้หน่วยหนึ่งไม่ใช่มือนี่
อืม
แต่ถามอายุเราก็เจ็ดสิบเอ็ดปี
อืม
อ่าเจ็ดสิบเอ็ดปี
อายุผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะอืม
อ่า มานี่ก็ฝันเห็นปลาปลาดุกปลาดุกมัน มันไปอยู่คือหูหนูนี่ล่ะ อยู่คือหูหนูว่ามือโจกไปมันก็ไปเต้นดอกแปวคือหนูเนี่ยปลาปลาดุก
ปลาดุกนี่
อ่าตัวท้อแขนเนี่ย
อืม
โจกไป เห็นมันเข้าหูนะ
จ้ะ
ก็มือโจกไปก็เต้นดวงออกแปวคือหนูนี่
อืม
นั่นล่ะปลาดุกก็เลยตีเป็นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์
อืม
คิดว่ามันอยู่ในหู
ค่ะ ปลาดุกอยู่ในรู
อืม
อืม
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
อันนี้คือความฝันว่าปลาอยู่ในหู
อ่า อ่า
เจ็ดแปดดิพอว่าเอาติ
บ่บ่ทันได้จับแม้มันไปก่อน
อ
มันอืยู่ในหู
ม ปลาอยู่ในหูปลาดุก
อืม ไปดูตัวเอา47เขานั่นน่ะ47บ้านเรียกบ้านเพิ่นน่ะเพิ่นเอาบักฟักมาให้
อืมผู้เอาบักปัก
4เอ่อ47นั่นล่ะนี่ล่ะความฝันซ้ำนี่ล่ะที่จำได้ อืม
เลขบ้านสี่เจ็ดผู้นี้ผู้เฒ่าผู้นี้คือเอาบักกะโตนมาให้
แม่น
อายุเพิ่นเจ็ดสิบเอ็ดปี
อ่า
เลขบ้านสี่เจ็ดอ๋อ
แม่น
อ่า แล้วก็ฝันเห็นบิ๊กป้อม
อ่าบิ๊กป้อม
มาหาบ่พอ
แม่นแม่นมาหาเห็นแต่จุ่มมุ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 มมาหาแต่ก็เครียดหยัง
อืม อืม
ถ้าเดือนก็มักมักเจ็ดเก้ามักก็อยู่เล่าเจ็ดเก้า
จ้ะ
เดือนเดือนเจ็ดเก้า
คือเด่นเลยแม่นบ่พอ
แม่นนี่ความฝัน
อืม ฝันมื้อเดียวกันหรือจั่งใดพอ
ฝันคนละมือฝันคนละมือ
อืม อันนี้คือความฝันได้ปลาจับบ่ได้จับเอาแต่ว่าปลาอยู่ในหู
ป่าอยู่ในหัวมือจกไหลบาดนี้มันก็พุ่งออกแปวเลยคือหนูเนี่ย
อืม มันผันไปออกแปว ออกแปวก็เป็นหูคือเก่า
อ่ะ อ่านั่นก็เลยเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นั่นละ
ปลากับแปดเออเจ็ดศูนย์
อืม
จังหวะปลากับแปดล่ะเพิ่นก็เลยเอาแปดศูนย์แปวกับแปดอืมออกแปว
อืมแปวกับแปดอยู่แล้วเนาะ แปวกับแปด ตัวใส่แปดศูนย์
เอาแปดศูนย์นั่นล่ะเอาแปดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
ปลาบ่มีเจ็ดปลาดุกมันก็เป็นแปด
อืมความฝันซ้ำนี้
อืมอันนี้ก็คือความฝันของพอแต่ว่า ก็สิได้หานาทีหนึ่งเว้าจังใดล่ะบัดนี้จังสิ
อัน
อ่า
ไป
ระวังเลขเราเนี่ยนะมันสิมักขึ้นขึ้นลงลงเด้
ก็แม่นอีหลีได้ยินบ่ค่ะพี่น้อง เลขของพอนี่มักจะขึ้นจะลง
เลขเพิ่นบ่ขึ้นก็ลงบ่ลงก็ขึ้น
จ้ะ อืมแต่ว่าตัวนินพอนี่มันก็มีเจ็ดเก้าเนาะค่ะ ที่พอมักคือบิ๊กป้อมมาหาเนาะค่ะ แต่ว่าอันตัวเก่าที่พออ่าให้ไว้แต่ต้นงวดก็อย่าถิ่มเนาะพอเนาะอย่าถิ่ม
กับเลขตัวเก่าก็มักสิมาออกน้ำกลน
อืม แต่ว่าเออแม่นเจ็ดหกอายุเพิ่นน่ะ
เลขเรา อ่า
อายุหกสิบเจ็ดปีน่ะก็มาออกงวดวังหัน
มันออกน้ำกรด
แต่ก็อย่าลืมเนาะค่ะพี่น้อง
เลขตัวเก่า
อ่าพอก็บ่มีความฝันหยังอีกแม่นบ่ค่ะ
อืมบ่ฝันส่ำนี้ล่ะ
อ๋อ ฝันซ้ำนี้
อืมจำได้ส่ำนี้
บิ๊กป้อมมานี่ก็เพิ่นจะบ่ให้ล่ะบ่บิ๊กป้อมนี่
คิดว่าสิให้แล้วล่ะ
อืม
คิดว่า79
อืมอ่ะเฮาก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายของพอนะคะ แต่ว่าตัวนิ่นของพอก็คือเจ็ดเก้า
แม่น79
เพิ่นได้เอาอิหยังมาให้บ่พอ
บ่บ่บ่ได้หรอกอืม
แต่ว่ามาหาซื่อๆ
มีแต่แม่ใหญ่นี่ล่ะบักฟักบักตูนใหญ่มาให้
เอาแต่ฝัก มักโตนมาหามาก็แสดงว่า
อืม
ความฝันนั่นที่เอาอันบักฝากบักโตนมานี่หลังจากที่พอฝันว่าฝันอัน
ฝันแล้วนี่ฝันตัวนี้แล้ว
ฝันโตบิ๊กนี่โตเท่าบิ๊กป้อมมานี่
อะ แม่น
แล้ว
ฝันก่อนแล้ว
โอ
แสดงว่าเลข้เจ็ดเก้าเขาแล้ว
ฮ่ามันเข่าแล้วเนาะเอาพี่น้องฟังเอาเด้อ
เรา ก็บักต้นใหญ่หน่วยหนึ่งมาวางอยู่เตียงนี่น่ะเจ้าของก็
อืม ค่ะ
อ่า
เพื่อความมั่นใจเอาให้
อ่า
บักต้นใหญ่ก็คือบักแตงบักฟัก
ก็เลยถาม
บักแฟงนั่นแหละ
อืม ก็เลยถามหาเพื่อความแน่ใจก็แสดงว่าเลขตัวนั้นเขาแล้ว
อืม
เลขของบิ๊กป้อมเพิ่นมาหาเด้อพี่น้องเอ้ยเอาบาดนี้ก็จะสรุปเนาะค่ะ กับ
หรือว่าเลขหรือว่าเลขโค้งแรกอันที่เขาว่า
อืม แม่นหรือว่าจังสั่นก็ได้เพราะว่าเฮาอย่าให้ถิ่มเลขโค้งแรก เลขโค้งแรกพอกะ
ซึ่ง
ก็น่าสนใจคือการจ้าแม่น
เอาใส่ทั้งโค้งแรกโค้งสุดท้ายอืม โค้งแรกไก่เพิ่นเบิ่งนำ
บ่ให้ถิ่มเด้อค่ะ เด้อโค้งแรกก็เลยหรือว่าจะเป็นเลขซุมนั้นเขาแล้วโค้งแรกเขาแล้วก็บ่จักพอก็ฝัน
เบิ่งเทั้งโค้งแรกโค้งสุดท้าย
ฝันง่ายๆ ฝันตีบ่ยากเนาะค่ะโค้งแรกพอกะ มันกะหลายตัวอยู่ค่ะโค้งแรกแต่ว่า ตอนนั้นพอบ่ทันเน้นให้เนาะค่ะนี่โค้งแรกของพอนะคะ
โค้งแรกแล้วก็โค้งสุดท้าย
นี่คือโค้งแรกของพอ เป็นตัวนี้นะคะโค้งแรกของพอมันนี้ก็จะขอสรุปนะคะ โค้งสุดท้ายของพอนะคะโค้งสุดท้ายก็นี่แหละค่ะ โค้งสุดท้ายของพศนะคะงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกเจ็ดนะคะ เป็นแนวทางสื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮ้าเท่านั้นค่ะพี่น้อง พอก็ได้สอนความฝันไปแล้วนะคะ พอนิ่นก็คือเจ็ดเก้านะคะ พี่น้อง อายุพออุ้ยอายุผู้เอาบักกะโตนมาให้นะคะ ก็คือเจ็ดหนึ่งบ้านเลขทีเพิ่นเจ็ดสี่เจ็ดค่ะพี่น้อง หลังจากเพิ่นฝันว่าบิ๊กป้อมเอาเอ้ยบิ๊กป้อมมาหา อายุบิ๊กบิ๊กป้อมกับเจ็ดเก้าเพิ่นก็เลยมาฝันต่ออีกมือรุ่นมา ว่ามีผู้เอาหมากกระโตนใหญ่มาให้นะคะ บานนี้เพิ่นกับฝัน ต่อมาอีกพอกับฝันว่ามีปลาดุกอยู่ในหูนะคะปลาดุกอยู่ในหูพอกระจกเข้าไปนะคะ จกเข้าไปมันผันไปออกทางแปวพี่น้อง เพิ่นก็เลยตีเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะคะ พอได้ตีเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นี่แหละค่ะ คือความฝันของพอสอโค้งสุดท้ายนะคะ ขอให้โชคให้มานนำพอสอฝันแม่นนะคะ เป็นแนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทางสื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮ้าเท่านั้นค่ะกะขอให้โชคโชคมันมานนำพอสอฝันแม่นค่ะ และก็ขอขอบคุณพอสอนะคะ และก็ขอบคุณ FC ที่ให้การติดตามนะคะ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ ขอฝากคนละไลค์คนละแชร์นะคะ ให้กับช่องน้อยๆของสงกรานต์ในเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้โชคหมานในงวดวันที่หนึ่งกันยายน67นะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ